นี่ก็ถึงเวลาของเราที่จะได้ลงสนามช้างแล้วทุกคนอ้ายดีใจ ฟ้าเป็นไงล่ะ เจ้าจะเบรกเด้ส้นดากเจ้าเด้ เอาเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผม โอ้ คนที่นำหน้าอยู่นู่นนะผม เอาละทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราที่จะได้ลงสนามช้างแล้วทุกคนอ้ายดีใจเออมันก็แต่มันก็ได้ขี่เป็นคลาสร้อยห้าสิบนะครับทุกคนก็ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวนะของเราเป็นคันไหนวะ ของเราเป็นคันไหนอะ เดี๋ยวนะ คันไหนนะของเราอะ ของเราเป็นคันนี้โอเค เขาก็กำลังเซตกล้องกันอยู่นะทุกคนแบบว่าเซตในระดับหนึ่งแหละโอเค อืม คือต่างกับของเราอ่ะของเราของเรามันเป็นยังไงอ่ะเออ เนี่ย เบามาก เป็นไง คือรถมันขับง่ายมากครับทุกคนแต่ว่าแบบเวลาเข้าไปฝึกอ่ะโอเคแบบผมยังแบบ พยายามทำตัวให้เป็นกับรถนะครับทุกคนเออ ตอนนี้เราจะได้ลงสนามช้างแล้ว ดีใจเว้ยถึงเวลาของเราแล้ว มาเดี๋ยวอาจารย์จะนำนะครับ โอเค อ่ะข้างหลังเป็นไงบ้างครับข้างหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งนี้ ส่วน ส่วนเจ้าบีอยู่ฝั่งนี้ครับเจ้าบีเห็นข้างหลังผมไหม ผมไม่ได้ชี้บอกนะเจ้าบีอยู่ข้างหลังผมนะ โอเครู้ว่าจะออกตัวไหนมารอรอรอ ผมเนี่ยจะได้คล่อมตัวไตตลอดนะคล่อมแบบมี เอ บี เอส อ่ะเออ เป็นสีไตนะ ส่วนนั้นจะเป็นตัวที่สีธรรมดาเห็นไหมตัวนั้นอ่ะอ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะแบบธรรมดาแบบไม่มี เอ บี เอส อ่ะคันนั้นอ่ะคันที่พี่เสื้อดำ ฝั่งนั้นอืม ส่วน เอ บี เอส จะมีเป็นสองแบบ สังเกตที่ป้ายกระโปรงหน้าไม่ใช่เขาเรียกว่าบังโคลนหน้าเอออะไรอย่างนั้นแหละ โอเคครับ โอเค ไปแล้วลงสนามแล้วทุกคน ไป เราจะได้ลงสนามช้างแล้ว เราจะขี่ตามไปนะครับทุกคน ข้างหลังเป็นไงบ้าง ข้างหลังสวยปะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับผม Honda นะผมตอนนี้ก็ได้มาทดลองอ่า ออ All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะผม อ่าในโฉมสองพันยี่สิบเอ็ดนะทุกคน ก็จะมีออกมาเป็นอ่าห้านะครับผม ห้าคันวะเขาต้องเรียกว่าห้าคันห้าสีป่ะเออ แต่ว่ามีเป็นสองรูปแบบนะผมเป็นแบบ เอ บี เอส กับแบบธรรมดานะทุกคน อ่า ส่วนคันที่ผมขี่อยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบ เอ บี เอส นะครับทุกคนเป็นสีไตรนะสีไตรนี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆว่ามันจะมีแบบ เอ บี เอส เนี่ยเป็นสีไตรก็คือเป็นอ่าดำแดง แล้วก็สีไตรก็จะเป็นน้ำเงินขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมน้ำเงินขาวแดงที่เราเห็นนี่แหละเออ เหมือนเนี่ยเหมือนกับส่วนด้านหลังผมเห็นไหม อ่านี่นี่เหรอสนามช้างเซอร์กิตโอ้อะไรกันครับเนี่ย สนามช้างเซอร์กิตนะทุกคนนี่เราได้ผ่านกล้องนี้เป็นไงมีกล้องถ่ายด้วยเป็นไง โอ้แบบ อย่างนี้วะพี่หก มีกล้องถ่ายด้วย คือรอบแรกเราจะ warm สนามแบบเพื่อคุ้นชินนะทุกคน เราจะยังไม่ขี่เร็วนะ เราจะ warm แบบ warm เพื่อคุ้นชินก่อนนะทุกคน warm ก่อน อ่านี่คือแบบจะมีการสอนเข้าลายด้วยนะทุกคนอาจารย์แกจะพานำลายนะ อาจารย์แกจะพานำลายแล้วเราก็เอียงตูดตามนะทุกคน อ่าเอียงตูดตามอาจารย์ แต่ว่ามันใกล้ไปนะผมว่านะ นี่แบบอ่าแล้วก็เอียงเข้าลายปุ๊บ มองข้างหน้านะครับผมหน้าตรงนะมองแล้วก็มองตามเส้นทางมองพยายามมองไปโค้งเข้าไว้นะทุกคนมันก็จะออกมาแนวสวยๆหน่อย อ่า ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง อ่า แล้วเราก็จะเปิดออกไปเลย แต่ตอนนี้เรากำลังวอร์มแล้วกำลังขี่ตามมาอยู่นะครับผม <laughs> รอบแรกจะเป็นอย่างนี้แหละ อืม เฮ้ย เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ววะ Honda เออ <laughs> ลืมไปเลยขอโทษทุกคน ก็จะมีเป็นสองแบบ แบบ เอ บี เอส กับแบบไม่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ แบบที่ไม่มี เอ บี เอส นะทุกคนก็จะเป็น อ่า ดำ แดง แดงดำ แล้วก็เหลือง เหลืองเทา เทาเหลือง อ่า และส่วนสีไตนะ ก็จะเป็นนี่แหละ น้ำเงินขาวแดง เหมือนคันข้างหน้าผมเลยเห็นไหม อ่ะ ปั๊บ เวลาเข้าโค้งเข้าลายนี้ เราต้องยกตูดฝั่งไหนฝั่งนี้ ปั๊บ แล้วก็เอียง ปื๊ดตามเขาเลย หน้าเราพยายามตรงเข้าไปนะ เราจะเอาจุด เอ่อ เนี่ย อะไรนะ อ๋อ เราต้องออกแบบนี้ <laughs> ออกตามอาจารย์ อ๋อ ออกตามอาจารย์ อ๋อ อาจารย์พาซ้ำ เนี่ย หน้าเราพยายามอันนี้ไว้ ปั๊บ แล้วเข้าโค้ง ปั๊บ แล้วก็พยายามมองให้ตรง ปุ๊บ อย่าเอียง มองฟ้าไว้ <laughs> แปลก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  อ่า ขี่ตามอาจารย์ อ่า ตามลายอาจารย์ไป คือผมมันก้มเยอะไม่ได้ครับทุกคน มัน มันจะเป็นลายหมวกพอดีอ่ะ <laughs> มันก้มเยอะไม่ได้อ่ะ เออ ปั๊บ แล้วก็ เปลี่ยนเลนเข้าเลนนี้แล้วก็เอียง แป๊บ เรามาขี่แบบ อย่างเงี้ย ปั๊บ แล้วก็มอบเน่ เฮ้ย ทำไมลมมันเข้าหมวกเยอะจังวะ พอตรงนี้ปุ๊บ เซนเกียร์ลง แล้วก็ตัดเข้าใน อ่า จะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย เน่ ดูมือผม ดูมือผมเห็นไหม ดูมือผมปุ๊บ แล้วก็กลับมา แล้วก็เตรียมตัว ฟ้าบอีกรอบ เน่ เรามอง เรามองพยายามมองตรงๆไป ถ้าเรามองตรงไหนรถมันก็จะไปตรงนั้นนะทุกคน อ่า ปั๊บ พยายามติดตัวไว้ อ่ะ ยก แต่เรามาเหมือนเดิม เรากลับมาทางเดิมแล้วก็ยกอีก อืด เนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นเก่งๆอ่ะทุกคน เออ เป็นเก่งๆหน่อยเนาะ เรากลับมา อ่า เบาๆเบาๆ อันนี้คือแบบเขาถ่ายทำมานะทุกคนเนาะ เราหมอบ อ๋อ เราจะมีต้องมีทักษะการหมอบนะทุกคน อันนี้แบบนี้ เน่เอาแขนลงไปอย่างเงี้ย อันนี้คือผมขี่เบิ้ลยาวๆเลยนะ เราก็ตัดเข้านี่ปึ๊บ เซนเกียร์กำเบรกหน้านิดนึงพยายามอย่าเหยียบพยายามอย่าเหยียบเบรกหลังนะทุกคน แบบปึ๊บแล้วก็ ตัดเข้ามามองโน่นปึ๊บ เปิดคันเร่งไป โอเค เล่นได้ยัง เอาเลยนะ คือ อันนี้คือเล่นได้ยังไงครับอาจารย์ ฟ้าเป็นไงล่ะเจ้าจะเบรกเด้ส้นดากเจ้าเด้ ไปเลย โชว์ที่มันจะได้เท่าไหร่ โอ้ เอาเดี๋ยวครับผมมาเดี๋ยวครับผม โอ้ คนที่นำหน้าอยู่นู่นนะผม โอ้ต้องพยายามแบบตัดเข้าไปข้างบน ไปแล้วไปแล้ว ออกไปแล้วนะครับทุกคนโอ้อย่างมันเลย อ่าเบรก เซนเกียร์รอ ติดไว้ ปั๊บ แล้วก็เตรียมตัว เตรียมตัวเข้าโค้ง กำเบรกหน้าพยายามเหยียบเบรกหลัง อ่า อาจารย์สอนแนวแนวออกปลอดภัยนะทุกคนปึ๊บแล้วก็เอียง ปั๊บโอ้จะจะเบรกที่เราโอ้อย่าเหยียบเบรกหลังไปโอ้ล่ะ วันนี้ส้นด่ากันได้ <laughs> อะไรวะ ไป แซงได้บ่เนี่ยอยากแซงได้เนี่ย แซงอาจารย์ แซงได้ไหมเนี่ยโอ้ เอายก เอายก เข้าลาย แล้วก็ เบรกนิดนึงก็ แฟบ เตรียมตัวเลย ตัดเข้าไปเลย อ๋อแล้วก็เตรียมตัวเข้าลาย ก็เหยียบเบรกหลังว่ะ ก็ดีกันผมยังเนี่ยเห็น ป๊อเป็นไง ดูลายการขับขี่ผม อมเสียงไงเนี่ย <laughs> อมเสียงไอ้ซ่าอะไรไหม ตามอาจารย์ไป ไปแล้วโห อันนี้ช่วงบอล กำเบรกหน้านะทุกคนแล้วก็ลง แล้วก็เลี้ยววับ ตัดเข้าลาย แต่พอตัดเข้าไหล ไปรอบอ่ะ ปุ๊บนี่เอา สีเสียงของอาจารย์ไหม ปุ๊บแล้วก็โยกลบตามอาจารย์ แต่ผมเบิ้ลไปหน่อย เข้าเกียร์ที่ในโค้งเลยเป็นไงล่ะเนี่ย แล้วก็ อาจารย์บอกให้บิด บิดเลยได้ไหมอาจารย์ บิดเลยได้ไหม อ่าเบรก ผมเสียลงเกียร์สามอ่ะเอาดิ ป๊อมองตรง แล้วเราก็เลี้ยวปูแล้วก็เปิด ไปเลย เป็นไงทุกคนมันวะ <laughs> เสีย เจ้า เจ้าว่ามันได้อะพี่ หลุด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  หลุด เป็นไงล่ะ โชว์หลุด โชว์หลุดเฉยเลย โอ้ เฮ้ย หลุดก็ไปเฉยเลย เป็นไงเห็นว่าจับได้ปะ จับติดปะ เมื่อกี้เมื่อกี้ติดปะ
ติดอะไร
เอ้ากูสาดกูออกข้างไปให้
ออก
ให้มึงทำแบบว่าตุตาหลุดไปแล้วตุตาหลุดไปแล้วหลุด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  ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
โอ
ไม่รู้ว่าไม่ได้สังเกตเห็นมึงอยู่ข้างๆอยู่
้ โอ้ไอ้มวยอุตส่าห์ เอาล่ะอันนี้ก็คือเราจะมาซ้อมอ่าเล่นโค้งกันนะทุกคนซ้อมฝึกการเข้าโค้งฟังการสร้างลายนะทุกคน โอเค ไปแล้ว ถึงตาผมบ้างละ
ตอนเปลี่ยนเกียร์ที่สองที่สามต้องที่แปดพันเท่านั้นสังเกตเมื่อกี้คุณเปลี่ยนต่ำกว่ามันก็เลยวูบ มันต้องแปดพันกว่านี่มันต้องมันจะไม่สะอึก โอเค อ่ะไป
มองไม่เห็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมวกกันน็อกมองไม่เห็น เอ้ย หมวกกันน็อกมองไม่เห็น
มันกินมันเหมือนใครแหกโค้ง
ป่าป่าผมนี่แหละผมมองไม่เห็น
ก็ต้องมองตัดเข้าไปข้างในสิ
ไม่ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นคือหมวกกันน็อกผมตกไปอย่างเงี้ย
เอาสวยแดกแล้วไม่ได้ต้องพยายามพอตัดข้างในปั๊บนะล็อกเป้าข้างหน้าคือล็อกนู่นเลยป้ายนู่นเลยเฟดิเลสอย่ามองเข้าไปหาพิษนะมองหายามาฮ่าแม่งเข้าไปหาเลยนะ
ผม อ่า
พอมันตัดเข้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บล็อกข้างหน้าอย่างเดียวเลยล็อกให้ตรงไว้แล้วกดคันเร่งออกไปเลยมันจะไปพอดี
มองไปทุกคน มองไม่เห็นอีกแล้วไม่ได้มองไม่เห็น มองไม่ได้ มองไม่เห็นเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอามองไม่เห็นมองไม่เห็น พอ มองไม่เห็น วี พี่วีวีอยู่ไหนวะ เปลี่ยนหมวกกันน็อกได้ไหม ออกฝั่งนี้ไม่ได้ปะ มองไม่เห็นอาจารย์ มันมองไม่เห็นพอผมก้มลงปุ๊บมันลงอย่างเงี้ย
หมวกไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนหมวก
ใช่ผมก้มลงปุ๊บมันปิดลงมาเลย
ใช่เออ หมวกมันไม่ใช่ชุดเป็นที่หมวกหมวกมันหลวมมาก
เดี๋ยวผมไปเอาหาหมวกใหม่
ต้องหาผ้ารองด้านบน
อ๋อลองดูไหมครับ
เอาเสื้อเรารองด้านบนเลยป่ะอันนี้เดี๋ยวพักก่อน
ผมลองดูหลายครั้งเมื่อกี้สองรอบสอง
ตกใจหมด
ป่าป่าผมรู้ตัวอยู่
อ่ะไปพักพักก่อนละ
ครับผม เฮ้ยพี่ยืมเอาเสื้อมาปะ เวลาก้มมันไม่ได้ว่ะหมวกกูมันเลย หมวกมันมาปิดมาปิดหน้าหมวกมันหลวมไง เอาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกใหม่